หลังจากที่เข้าใจหลักการพิมพ์ธนบัตรจริงแล้ว Frank Bourassa อยากจะลองทำดู แต่แค่ช่วงเริ่มต้นเขาก็ต้องพบกับความยากลำบากแล้ว เครื่องพิมพ์กราเวีย พิมพ์ธนบัตรดอลลาร์สหรัฐถูกควบคุมโดยรัฐบาลอย่างเข้มงวด เว้นแต่จะมีเหตุผลที่ถูกต้อง มิฉะนั้นจะไม่สามารถซื้ออุปกรณ์ดังกล่าวได้เลย Frank Bourassa จึงใช้ได้เฉพาะการพิมพ์ออฟเซ็ตเท่านั้น การพิมพ์ออฟเซ็ตเรียกอีกอย่างว่าการพิมพ์ลูกกลิ้งคู่ เป็นการพิมพ์แบบพื้นราบชนิดหนึ่ง จะเป็นหนังสือ หนังสือพิมพ์ หนังสือภาพ โปสเตอร์ ก็จะใช้วิธีการพิมพ์ออฟเซ็ตชนิดนี้ แม้ว่าการพิมพ์แบบออฟเซ็ตจะไม่สามารถได้ผลแบบการพิมพ์กราเวีย แต่ก็ยังสามารถปรับหมึกได้ เลียนแบบพื้นผิวของการพิมพ์แบบกราเวีย Frank Bourassa ได้จ่าย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ เพื่อซื้อแท่นพิมพ์ไฮเดลเบิร์กสี่สี จากเว็บไซต์อุปกรณ์อุตสาหกรรม เครื่องความดัน สอง เครื่อง เครื่องตัดกระดาษอุตสาหกรรม หนึ่ง เครื่อง เครื่องทำเพจพิมพ์ หนึ่ง เครื่อง เครื่องจักรทางเทคนิค หนึ่ง เครื่อง เครื่องรัดกล่อง หนึ่ง เครื่อง เครื่องพิมพ์ inkjet ลิโก้ ยี่สิบ เครื่อง หมึกพิมพ์ของแบรนด์นี้เหมาะมากสำหรับการพิมพ์ Serial Number Frank Bourassa ยังสามารถหาหมึกเปลี่ยนสีในตลาดมืดได้ ปัญหาการพิมพ์ได้รับการแก้ไขแล้ว ต่อไปคือส่วนที่ยากที่สุดในการทำธนบัตรปลอม กระดาษ หากใช้กระดาษผิดจะรู้สึกได้ทันที ต่อให้ส่วนอื่นทำได้เหมือนแค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ กระดาษดอลลาร์ที่ทางรัฐใช้เป็นกระดาษของบริษัทเคลนเคอเรนซีที่จัดหากระดาษดอลลาร์ให้กับทางรัฐบาลเท่านั้น แล้วเขาจะแก้ปัญหาเรื่องกระดาษได้อย่างไร Frank Bourassa พบว่ายกเว้นดอลลาร์สหรัฐ วัสดุกระดาษที่ใช้พิมพ์ธนบัตรของประเทศอื่นๆ มีความคล้ายคลึงกันมาก บางทีอาจถามจากพวกเขาได้ ดังนั้นในฤดูใบไม้ร่วงในปี สองพันแปด Frank Bourassa ได้ปลอมตัวเป็นพนักงานของบริษัทเครื่องเขียนควิเบก ปรึกษากับโรงงานกระดาษจำนวนมากในยุโรปและเอเชีย Frank Bourassa แจ้งกับผู้ผลิตว่าเขามีลูกค้าพิเศษรายหนึ่ง ต้องการผลิตกระดาษ ต้องการผ้าฝ้ายและผ้าลินิน เพื่อใช้เป็นวัสดุในการผลิตกระดาษ พอทางโรงงานได้ยิน ก็เพิ่มความระมัดระวังทันที และถามกลับมาว่า ต้องการกระดาษแบบนี้ไปทำไมกัน จะทำธนบัตรปลอมหรอ สิ่งนี้ทำให้ Frank Bourassa รู้สึกว่าการที่จะได้กระดาษนี้มา จะต้องคิดหาเหตุผลที่เชื่อถือได้ ในเดือนมกราคมปี สองพันเก้า เขาได้ปลอมแปลงบัตรประชาชนของตัวเอง เพื่อให้ได้เป็นพนักงานของบริษัทคีย์สโตน ซึ่งเป็นบริษัทการลงทุนและการค้า Frank Bourassa ได้ใช้นามของบริษัทมีการออกใบสั่งซื้อกับบริษัทอาร์โทส ผู้ผลิตกระดาษในสวิตเซอร์แลนด์ ในใบสั่งซื้อเขายังได้แนบเอกสารปลอมทางกฎหมายที่ได้รับการอนุมัติแล้ว Frank Bourassa ได้แจ้งกับบริษัทว่าวัตถุประสงค์ของการใช้กระดาษนี้เพื่อเป็นการพิมพ์พันธบัตรองค์กร พันธบัตรเหล่านี้จะต้องป้องกันการปลอมแปลง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องใช้กระดาษพิเศษแบบนี้ หลังจากนั้น Frank Bourassa ยังได้โน้มน้าวให้พวกเขาเพิ่มแถบปลอดภัย หลังจากแก้ไขเรื่องแถบปลอดภัยแล้ว เขาก็ลงมือเริ่มหาทางแก้ปัญหาเรื่องของลายน้ำ เขาได้ติดต่อบริษัทสัญชาติเยอรมัน ขอให้พวกเขาช่วยผลิตลูกดำที่มีภาพแกะสลักใบหน้าของแอนดรูว์แจ็กสัน คนเยอรมันไม่รู้จักแอนดรูว์แจ็กสัน คิดว่าเป็นแค่ชายชราธรรมดาคนหนึ่ง ดังนั้นจึงได้ช่วยทำลูกดำให้เขา หลังจาก Frank Bourassa ได้ลูกดำที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาได้มอบลูกดำให้กับบริษัทอาร์คโทสสวิตเซอร์แลนด์ ทางบริษัทอาร์คโทสก็ตกลงยินยอมทำการพิมพ์ลายน้ำลงในกระดาษชุดนี้ของเขา วิธีการคือแกะสลักภาพลงในลูกดำรูปทรงกระบอก จากนั้นกดลงไปในกระดาษ ในขณะที่เยื่อกระดาษยังคงชื้นอยู่ วิธีการนี้ทำให้บนกระดาษมีแถบปลอดภัยและลายน้ำ หลังจากที่บริษัทอาร์คโทสทำการผลิตเสร็จแล้ว ก็ได้ส่งสินค้าให้กับ Frank Bourassa ตอนกรอกแบบฟอร์มข้อมูลสินค้าที่กรมศุลกากร Frank Bourassa กรอกเพียงว่าเป็นกระดาษเปล่า นับว่าเขาโชคดีมาก หลังจากที่สินค้าถึงท่าเรือ ทางศุลกากรไม่ได้ทำการเปิดตู้ตรวจสอบ ก็เป็นเช่นนี้ Frank Bourassa ก็พิมพ์กระดาษชุดนี้สำเร็จด้วยดี ธนบัตรซุปเปอร์ดอลลาร์มูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ สีของสินค้าชุดนี้มีสีที่สมจริงมาก ผิวสัมผัสและเนื้องานละเอียดเนียบมาก หากลองหลับตา แล้วใช้มือข้างหนึ่งจับแบงค์ยี่สิบดอลลาร์ฉบับจริง มืออีกข้างจับแบงค์ยี่สิบดอลลาร์ฉบับปลอม มือทั้งสองข้างจะรู้สึกถึงความใกล้เคียงกันมาก แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็ยากที่จะแยกแยะได้ Frank Bourassa ยึดถือหลักสามประการเกี่ยวกับการปลอมแปลง หนึ่ง จะไม่ใช้เงินด้วยมือตัวเอง สอง จะไม่ใช้เงินในเขตพื้นที่ที่เขาอยู่ สาม จะไม่พิมพ์ธนบัตรที่มีมูลค่าสูง หลังจากผลิตสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการจัดส่งสินค้า Frank Bourassa เปิดราคาที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าธนบัตรจริง สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐ สามารถซื้อธนบัตรปลอมมูลค่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันสิบ ธนบัตรปลอม ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐชุดแรก ปรากฏในเมืองทรอย รัฐมิชิแกน ตั้งอยู่บนชายแดนระหว่างแคนาดาและสหรัฐอเมริกา จากนั้นในแคลิฟอร์เนีย ลาสเวกัส ฟลอริดา และทั่วสหรัฐอเมริกา ธนบัตรปลอมซุปเปอร์ดอลลาร์ของ Frank Bourassa ทยอยปรากฏออกมาเรื่อยๆ หน่วยสืบราชการลับของสหรัฐอเมริกาได้ทำการตรวจสอบทันที แต่ก็ไม่พบแหล่งที่มาของธนบัตรปลอมเหล่านี้ นอกจากสหรัฐอเมริกา Frank Bourassa ยังตั้งเป้าไปยังตลาดยุโรปและเอเชีย หลังติดต่อผู้ซื้อได้แล้ว ธนบัตรเหล่านี้ก็ได้ไหลเข้าไปในไนท์คลับ คาสิโน และผู้ค้ายาเสพติดในท้องถิ่น มีธนบัตรปลอมมูลค่า ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐในตลาดมากขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุด Frank Bourassa ก็ตกเป็นเป้าหมายของตำรวจแคนาดา ในปี สองพันสิบสอง มีแก๊งมาเฟียสั่งธนบัตรปลอม หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ กับ Frank Bourassa มีสายลับตำรวจแฝงตัวอยู่ในแก๊งมาเฟีย ผ่านทางเบาะแสนี้ ตำรวจได้พุ่งเป้าไปที่ Frank Bourassa จากเมืองทอยริเวีย รัฐควิเบก และทางตำรวจแห่งชาติแคนาดา ได้ทำการเฝ้าระวังจับตาดูเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในเช้าตรู่ของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ปี สอง พันสิบสอง ทีมงานเจ้าหน้าที่หน่วยสวาทได้บุกเข้าไปในห้องของ Frank Bourassa ณ จุดนี้ Frank Bourassa ไม่มีทางหนี จากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจแคนาดาและสหรัฐอเมริกาติดตามไล่ล่าเขามาเป็นเวลา สี่ ปี ในที่สุดก็สามารถจับกุม Frank Bourassa ตำรวจได้พบธนบัตรปลอมมูลค่า เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐในบ้านของ Frank Bourassa ธนบัตรปลอมเหล่านี้เพียงพอที่จะทำให้ Frank Bourassa ติดคุกเป็นเวลา หกสิบ ปี ทางตำรวจแห่งชาติแคนาดาได้จัดแถลงข่าวขึ้นในวันถัดไป พวกเขาเรียกธนบัตรนี้ว่าธนบัตรปลอมคุณภาพสูงที่แทบมองไม่ออกด้วยตาเปล่า มันเป็นธนบัตรปลอมซุปเปอร์ดอลลาร์สหรัฐที่พวกเราติดตามมานานหลายปี Frank Bourassa กำลังเผชิญกับข้อหาความผิดทางอาญา ในเดือนธันวาคม ปี สองพันสิบสาม หนึ่งปีครึ่งหลังจากที่ Frank Bourassa ถูกจับกุมตัว ในที่สุดคดีก็กำลังจะเข้าสู่การพิจารณา วินาทีสุดท้ายก่อนการไต่สวนเพื่อพิจารณาคดีของ Frank Bourassa จะเริ่มต้นขึ้น เขายอมเปิดเผยความลับหนึ่งของเขาแก่ทนายความ จะว่าอย่างไร ถ้าผมสามารถมอบเงินจำนวน สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐให้พวกเขาได้ Frank Bourassa ถามด้วยเสียงต่ำ คุณคิดว่าแบบนี้จะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีของผมหรือเปล่า ในโค้งสุดท้ายนี้ เขาได้ลองเสี่ยงเดินหมากนี้ด้วยตนเอง ในที่สุดเขาก็ได้บรรลุข้อตกลงคำสารภาพผิดกับศาล เขายินยอมส่งมอบธนบัตรปลอมที่พิมพ์เสร็จแล้วจำนวน สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐพร้อมอุปกรณ์ทั้งหมด แต่มีข้อแม้ว่าเขาจะได้รับการยกเว้นจากการถูกดำเนินคดี และการส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกา ในที่สุดศาลก็ตกลงตามข้อตกลงดังกล่าว Frank Bourassa ใช้เวลาเพียงหนึ่งเดือนครึ่งในเรือนจำท้องถิ่น มีการลงโทษปรับ หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์แคนาดา ไม่เพียงเท่านี้ Frank Bourassa ยังถูกแต่งตั้งจากรัฐบาลแคนาดาให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการต่อต้านการปลอมแปลงธนบัตร เขาได้ไปออกรายการโทรทัศน์อยู่บ่อยๆ สอนผู้ชมเกี่ยวกับวิธีการสังเกตธนบัตรปลอม และเล่าถึงประสบการณ์ตำนานของตัวเอง หลังจาก Frank Bourassa ได้บรรลุข้อตกลงกับทางแคนาดาแล้ว ทางตำรวจเพิ่งเห็นรายงานผลตรวจสอบรายการสั่งซื้อกระดาษจากบริษัทอาร์คโทสจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ของเขา ซึ่งผลการตรวจสอบทำให้ตำรวจตกใจมากที่พบว่าหากใช้กระดาษทั้งหมดชุดนี้พิมพ์เป็นธนบัตร นั่นหมายความว่าธนบัตรปลอมทั้งหมดที่ Frank Bourassa ได้พิมพ์ขึ้นนั้น มูลค่าไม่ใช่แค่ สองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอย่างแน่นอน แต่มันมีมูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่างหาก อย่างไรก็ตาม ข้อตกลงได้ลงนามไปเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าทางตำรวจจะโกรธมาก แต่ทุกอย่างก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ Frank Bourassa ได้ซ่อนธนบัตรจำนวน ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐที่เหลือไว้ที่ไหนสักแห่ง แล้วมันถูกซ่อนไว้ที่ไหน ก็คงมีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะครับ ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา ที่นี่คือสำนักสืบสวนคดีลึกลับ สวัสดีครับ